วิ่งก็ได้
จะโยนแล้วนะหนึ่ง
ไปชมสอนเขานะ
สองสาม วิ่งไปนะ เอาขอขอขอ
อ่ะขอบอลขอบอลก่อนลูก
ขอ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 
ขอบอลก่อน
ขอแล้วขอบอลขอบอลแล้วขอบอลแล้วขอบอลเดี๋ยวบอลดังรับบ้านเดี๋ยวบอลดัง
ขอบอลก่อนเลยเอาไปชมบอกเลยขอบอล
ขอขอแม่อ่า
ขอบอล
ขอบอลอ่ะอย่าเพิ่งให้กิน
โอเค
อ่า
อ่าแล้วก็หวัดดีก่อนให้เขาหวัดดีก่อนค่อยให้กิน
สวัสดีก่อนก่อนเดี๋ยว
นั่งลง
มีบท
ต้องหวัดดีก่อนแล้วก็ให้เขาหวัดดีก่อนแล้วเราค่อยให้เขากิน
เออต้องหวัดดีก่อนค่อยให้
อ่ะ
ไป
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 อืม
ขอขอ ขอขอขอ
แหมต้องรอขนมด้วยนะเจ้าน่ะ
เออ
มอง
ตัวแสบ
อยากกินขนมเลย
เอาไปเก่งมาก
อ่ะรอบหนึ่ง
อ่ะเก่ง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 เอาไป
ไปวิ่งก่อนไปเอาของก่อนเร็ว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไป
ยังสนุกอยู่ถ้ายังทำแปลว่ายังสนุกอยู่
ขอขอ อ่ะขอบอลก่อนพี่ขอบอลก่อนแล้วพี่ก็ให้เขานั่งนั่ง
มีให้บอลด้วย
นั่ง
ลง
นั่งลงนั่ง
ลง
พี่บอกให้เขานั่ง
ลง
นั่ง
นั่งลงแล้วก็หวัดดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอมือหวัดดี